จับอิดนึ้งโกวเล้งน.นพรัตน์ บุคลิกซิมไท้กุน หมู่บ้านตระกูลซิมอยู่ที่ริมทะเลสาบใต้เม้งโอ อิงภูเขาหันหาน้ำขอเพียงท่านมองเห็นสิงโตหินเก่าแก่ที่หน้าประตูใหญ่ของมัน เป็นที่ทราบได้ว่าตระกูลนี้มีประวัติศาสตร์รุ่งเรืองยาวนานเพียงไหน บ่าวไพร่ของหมู่บ้านตระกูลซิมมีไม่มากนัก แต่ทุกผู้คนมีสัมมาคารวะผ่านการฝึกอบรมเป็นอย่างดีไม่เคยทำให้ผู้ใดมีความรู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้งชาเย็น นับตั้งแต่จึงจูหัวหน้าหมู่บ้านซิมแกฮวงสองสามีภรรยา ออกปราบโจรก่อความไม่สงบ พากันเสียชีวิตกลางสมรภูมิที่ด่านเกียร์ก๊กกวน หลายปีมานี้คนของหมู่บ้านตระกูลซิมก็ลดน้อยถอยลง คงมีแต่ซิมไท้กุลคอยประคับประคองอยู่ แต่ในสายตาของชาวยุทธจักรเกียรติภูมิของหมู่บ้านตระกูลซิมมีเพียงไม่ตกต่ำลงตรงกันข้ามยิ่งมายิ่งสูงส่ง นี่ไม่เพียงเพราะทั้งหมดเห็นใจต่อการตายของซิมแกฮวงสองสามีภรรยาเทิดทูนบูชาการเสียสละของพวกท่าน นอกจากนั้นซิมไท้กุลผู้นี้ก็ควรแก่การยอมรับนับถือของผู้คนจริงๆเลี่ยงเสียเปียออกจากบ้านไปรับคณะบุคคลคุ้มครองดาบตั้งแต่เช้า ผู้ที่คอยรับแขกอยู่ในห้องโถงยามนี้เป็นหลานชายที่นับญาติทางฝ่ายซิมไท้กุลฉายาเซียงเอี้ยงเกี่ยม กระบี่เมืองเซียงเอี้ยงบวนเต็งสัว แขกเรือที่มามีไม่มากนักผู้ที่มาก่อนที่สุดคือเอี้ยไคไถ่ มันยังนำพาสหายมาสองคน คนหนึ่งเป็นนักศึกษาหน้าขาวที่หล่อเหลาคมคายเรียกว่าปังสือเลี้ยง อีกผู้หนึ่งเป็นทั่งตีน้องชายร่วมปู่ของปังสือเลี้ยงเรียกว่าปังโง่บวนเต็งสัวผ่านพบสหายมากมายรู้สึกว่าปังซิงแซทั้งสองนี้ล้วนองอาจสง่างามพลังการฝึกปรือก็แกร่งกล้าต้องไม่ใช่ชนชั้นไร้นามในยุทธจักร แต่มันผ่านไม่เคยได้ยินชื่อของคนทั้งสองนี้มาก่อนบวนเต็งซัวแม้ประหลาดใจแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้าไม่ปริปากเอ่ยถึงมันเชื่อถือเอี้ยไคไถ่เชื่อว่าสหายที่เอี้ยไคไถ่นำพามาต้องมิใช่ชาวมิจฉาชีพอันต่ำช้า แต่หลีกังกลับผิดแผกแตกต่าง หลีกังก็มาเช้ายิ่งหลังจากที่บวนเต็งซัวแนะนำทั้งสองฝ่ายรู้จักกัน สายตาที่แหลมคมดุจมีดปลายแหลมของหลีกังก็จ้องจับอยู่ที่ปังซิงแซทั้งสองนี้ตลอดเวลา วีรบุรุษผู้ห้าวหาญที่อาศัยสามสิบหกท่ามือเบิกหลักหินสร้างชื่อในยุทธจักรผู้นี้ ไม่เพียงมีประกายตาราวมีดปลายแหลมตลอดทั้งร่างมันก็คล้ายเป็นดาบเล่มหนึ่งดาบที่ชักจากฝักเล่มหนึ่ง ตลอดทั้งร่างมันแผ่ซ่านกลิ่นอายอันเกรี้ยวกราดข่มขู่คุกคามคนชนิดหนึ่ง ห่วงซี่เนี้ยในคราบปังสือเลี้ยงถูกมันจับจ้องมองจนแทบทนทานไม่ได้ แต่เซียวจับอิดนึ้งในคราบปังโง่ยังคงแย้มยิ้มวางตัวอย่างปลอดโปร่งไม่นำพาปารม เซียวจับอิดนึ้งที่แตกต่างกับผู้อื่นคือเขาไม่นำพาทุกเรื่องราว จากนั้นหลิวเสกแชร์ก็เดินทางมาถึงที่ตามหลังมาคือชื่อแชร์ติงทายาทของแม่ทัพเมืองฮั่งจิวผู้นี้มีบุคลิกกรุ้มกริ่มกรุยกรายบนหมวกประดับไข่มุกโตเท่าไข่นกพิราบลูกหนึ่ง มองปราดเดียวก็ทราบว่าเป็นของมีค่าควรเมือง แต่มันยังให้ความเกรงอกเกรงใจต่อผู้คนไม่ได้ถือยศถาบรรดาศักดิ์ข่มเหงคนทั้งไม่ได้วางก้ามเขื่องโขระหว่างนี้ยังมีแขกเรือเดินทางมาอีกหลายท่านล้วนเป็นยอดฝีมือชาวยุทธจักรที่สูงด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒิแต่สายตาของลีกังยังคงจ้องจับอยู่ที่เซียวจับอิดหนึ่ง เอี้ยไข่ไถ่รู้สึกไม่ถูกต้องอยู่บ้างชวนสนทนาว่า ระหว่างนี้หลีเฮียแวะไปยังเสี่ยวลิมยี่หรือไม่ หลีกังผงกศีรษะรับด้วยใบหน้าเคร่งเครียดพลันถามว่า ปังเฮียท่านนี้เป็นสหายของท่าน เอี้ยไข่ไถ่รับคำหลีกังถามย้ำว่า มันแซ่ปังจริงๆ ห่วงซี่เนี้ยมีโทสะอัดอกไม่อาจข่มกลั้นได้แค่นหัวร่อกล่าวว่า หากท่านที่นับถือเห็นว่าพวกเราไม่ใช่แซ่ปังอย่างนั้นสมควรแซ่อะไร หลีกังปั้นหน้าเคร่งเครียดกล่าวว่าท่านทั้งสองไม่ว่าแซ่อะไรล้วนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา แต่ในชีวิตเราชิงชังชนชั้นที่ซุกหัวหดหางปลอมชื่อเปลี่ยนแซ่ที่สุด หากว่าพบพานต้องไม่ยอมปล่อยปละละเว้น ห่วงซี่เนี้ยหน้าแปลเปลี่ยนไปแต่บวนเต็งซัวชิงกล่าวว่า หลีเฮียมีนิสัยเที่ยงธรรมทุกผู้คนล้วนทราบดี ชื่อแชติงก็หันเหหัวเรื่องว่าแปะจุยเฮียเล่าไฉนยังมาไม่ถึงบวนเต็งซัวถอนใจเบาๆกล่าวว่า แปะจุยเฮียปลงผมออกบวชบนยอดเขากิมเต็งภูเขาง้อใบ คราครั้งนี้คงไม่มาแล้ว ชื่อแชติ้งกล่าวด้วยความสะทกสะท้อนเสียดายว่า ท่านไฉนปลงไม่ตกถึงเพียงนี้หรือความนี้ยังมีเลสในอันใด หลีกังพลันตบโต๊ะคราหนึ่งกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่า ไม่ว่าเพราะอะไรล้วนไม่สมควร ตระกูลจูมีผู้สืบตระกูลเพียงคนเดียวมาหลายชั่วอายุคน มันเป็นบุตรโทนเพียงคนเดียวกลับออกบวชเป็นหลวงจีนคำพังเพยมีไว้ว่ากตัญญูมีอยู่สามไร้ทายาทใหญ่หลวงที่สุด เสียที่ที่มันยังร่ำเรียนหนังสือมาหลายวันกลับลืมเลือนคำพูดนี้หากเราพบเห็นมันเฮ้อ บวนเต็งซัวกับฉือแชติ้งหันไปมองหน้ากัน ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่กล่าววาจา โทสะในอกฮวงซี่เนี้ยก็ยังไม่สลายคลายอดแค้นหัวร่อมิได้กล่าวว่า ท่านผู้นี้ประหลาดแท้ไม่ว่าเรื่องไร้สาระใดมันล้วนชมชอบยุ่งเกี่ยว หลีกังพลันผุดลุกขึ้นกระชากเสียงว่า เราชมชอบยุ่งเกี่ยวเรื่องไร้สาระ ท่านไม่ยอมรับนับถือ เอี้ยไข่ไถ่ก็ลุกตามร้องดังๆว่า หลีเฮียอย่าลืมว่ามันเป็นสหายของข้าพเจ้า หลีกังกล่าวว่าเป็นสหายของท่านแล้วจะเป็นไรวันนี้เราจะสั่งสอนสหายของท่านสักครา เอี้ยไข่ไถ่ดิ้นรนจนหน้าแดงฉานกล่าวว่า ประเสริฐประเสริฐท่านท่านสั่งสอนข้าพเจ้าก่อนเถอะ ทั้งสองม้วนแขนเสื้อคล้ายกับจะลงมือในบัดดล ผู้คนทั่วทั้งห้องกลับไม่มีผู้ใดลุกขึ้นไกล่เกลี่ยทั้งนี้เพราะทั้งหมดล่วงรู้นิสัยใจคอหลีกังเป็นอย่างดีไม่ว่าผู้ใดก็ไม่แส่หาเรื่องราวใส่ตัว พลันได้ยินคนผู้หนึ่งกล่าวว่า พวกเจ้ามายังที่นี้เพื่อคิดต่อยตีหรือ คำพูดนี้ความจริงไม่สูงส่งเท่าใดมีเพียงไม่สุภาพทั้งยังคล้ายชาวบ้านร้านตลาดตะเตรียมหาเรื่องราวกับผู้คน แต่ยามนี้คำพูดประโยคนี้กล่าวจากปากคนผู้นี้น้ำหนักคล้ายแตกต่างไป ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่รู้สึกว่าคำพูดนี้ไม่สุภาพและไม่สูงส่ง ทั้งนี้เพราะคำพูดนี้กล่าวจากปากซิมไทกุล ซิมไทกุลไม่ว่าคุณวุฒิวัยวุฒิตลอดจนศักดิ์ฐานะล้วนบรรลุถึงขั้นกล่าววาจาได้ตามใจนึก ผู้ที่ถูกนางดุว่ามีเพียงไม่บังเกิดความลำบากใจ ตรงกันข้ามเห็นว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง หากว่านางเกรงอกเกรงใจต่อคนผู้หนึ่ง คนผู้นั้นกลับไม่สบายใจขึ้นมา ซิมไทกุลเข้าใจเหตุผลนี้เป็นอย่างดี ไม่ว่าเรื่องราวใดนางล้วนเข้าใจดีนางได้ยินมามากหลายได้เห็นมามากหลาย และผ่านพบเรื่องราวมากหลายยามนี้หูของนางแม้หนวกอยู่บ้าง แต่ขอเพียงเป็นคำพูดที่นางคิดใคร่ฟังผู้อื่นไม่ว่ากระซิบแผ่วเบาปานใดนางล้วนได้ยินอย่างชัดเจนทุกถ้อยกระทงความ หากว่านางไม่ต้องการรับฟังนางจะไม่ได้ยินแม้สักคำเดียว ยามนี้ดวงตาของนางแม้ไม่กระจ่างหลักแหลมเช่นการก่อน อาจไม่สามารถเห็นโฉมหน้าผู้อื่นชัดตา แต่จิตใจของทุกผู้คนนางล้วนเห็นถนัดชัดเจน ขณะที่เหล่าหญิงรับใช้ประคองนางออกมา นางกำลังรับประทานผลจ้อแช่อิ่มเม็ดหนึ่ง รับประทานอย่างอร็ดอร่อยคล้ายทุ่มเทสมาธิจิตใจทั้งหมดอยู่ที่ผลจ้อเม็ดนี้ คำพูดเมื่อครู่ประโยคนั้นนางคล้ายไม่ได้เป็นคนกล่าวก็มิปานแต่หลีกังกับเอี้ยไข่ไถ่ล้วนหน้าแดงฉานก้มศีรษะต่ำเบี่ยงตัวหันข้างลอบทิ้งแขนเสื้อที่ม้วนขึ้นลงไปดังเดิม ผู้คนทั่วทั้งห้องแสดงความเคารพอย่างนอบน้อม ซิมไทกุลผงกศีรษะอย่างยิ้มแย้มกล่าวว่า ชื่อแชติงไข่มุกบนหมวกของเจ้าลูกนี้ไม่เลวจริงๆแต่เจ้าประดับไว้บนหมวกออกจะน่าเสียดายไปเจ้าใหญ่ไม่แขวนอยู่ที่ปลายจมูกจะได้ให้ทุกผู้คนเห็นชัดตากว่าเดิม ชื่อแชติงหน้าแดงฉานสดใสไม่กล้ากล่าวกระไร ซิมไทกุลมองดูลิ้วเสกแชร์อย่างแย้มยิ้มกล่าวอีกว่า ไม่พบพานหลายปีคาดว่าเพลงกระบี่ของเจ้าคงรุดหน้ากว่าเดิม ในโลกคงไม่มีผู้ใดทัดเทียมเจ้าได้ ซึ่งความจริงฉายาของเจ้าสมควรเรียกว่าทีแอเต้ยอิดเกียมกระบี่ที่หนึ่งแห่งแผ่นดินจึงถูกต้อง อย่างน้อยกระบี่ที่เจ้าพกสะพายสวยงามกว่าของผู้อื่นมากนัก หลิวเสกแชร์ก็หน้าแดงวูบมือของมันความจริงกุมด้ามกระบี่ตลอดเวลาคล้ายกริ่งเกรงผู้อื่นมองไม่เห็น แต่ยามนี้กลับรีบซุกซ่อนกระบี่ไว้ด้านหลัง คนทั้งสองแม้หน้าแดงแต่กลับไม่รู้สึกลำบากใจแม้แต่น้อย ทั้งนี้เพราะสามารถถูกซิมไทกุลดุว่าหาใช่เรื่องเสื่อมเสียหน้าไม่ อย่างน้อยซิมไทกุลไม่ได้ยึดถือพวกมันเป็นคนนอก ผู้ที่ไม่ได้ถูกดุว่าดูไปกลับบังเกิดความผิดหวังอยู่บ้าง เอี้ยไข่ไถ่ก้มศีรษะตะกุกตะกักว่า เมื่อครู่ผู้หลานเสียคารวะขอให้ฮูหยินโปรดให้อภัย ซิมไทกุลยกมือป้องใบหูกล่าวว่า จะว่าอะไรเราไม่ได้ยิน เอี้ยไข่ไถ่หน้าแดงฉานอีกครากล่าวว่า ผู้ผู้หลานเมื่อครู่เสียเสียคารวะ ซิมไทกุลยิ้มออกมากล่าวว่าที่แท้เจ้าบอกว่าไม่ได้นำของขวัญมาคารวะนั่นหาเป็นไรไม่ จะอย่างไรเราทราบว่าเจ้าเป็นปีศาจตระหนี่แม้แต่ตัวเองก็ไม่อาจหักใจรับประทานไม่อาจหักใจสวมใส่ไหนเลยมอบของขวัญแก่ผู้อื่นได้ เอี้ยไข่ไถ่พูดไม่ออกแม้สักคำเดียวหลีกังอดกล่าวมิได้ว่า เมื่อครู่ผู้เยาว์ไม่คิดต่อยตีกับเอี้ยเฮียเพียงแต่คนทั้งสองนี้ ซิมไทกุลกล่าวว่าอะไรเจ้าบอกว่าคนทั้งสองนี้คิดต่อยตี นางมองดูห่วงซี่เนี้ยกับเซียวจับอิดนึงอย่างยิ้มแย้มสั่นศีรษะกล่าวว่าไม่หรอกคนทั้งสองนี้ดูไปล้วนเป็นเด็กอันประเสริฐไหนเลยต่อยตีในสถานที่ของเรา มีแต่เด็กป่าเถื่อนที่ไร้ระเบียบแบบแผนคอยเป่าหนวดถลึงตาในที่นี้เจ้าว่าใช่หรือไม่ หลีกังตะลึงลานชั่วขณะ ในที่สุดก้มศีรษะกล่าวว่า ไทฮูหยินกล่าวถูกต้อง ห่วงซี่เนี้ยยิ่งชมดูยิ่งรู้สึกน่าสนใจ เห็นว่าสตรีชรานางนี้มีอารมณ์ขันยิ่ง นางเพียงหวังว่าตัวเองอายุ เจ็ดแปดสิบ ปีสามารถมีอารมณ์ขันเช่นเดียวกับสตรีชรานางนี้ สิมไทกุลยิ้มพลางกล่าวว่า สถานที่นี้ความจริงมีแขกเหรื่อมาไม่น้อยแต่นับแต่ซิมเปียกุลมั่นหมายกับเลี่ยงเสียเปียก็ไม่ครึกครื้นเช่นการก่อน ยามนี้เราค่อยเข้าใจว่าคนเหล่านั้นไม่ได้มาหาเราผู้เฒ่าเพียงแต่ต้องการดูนางงามน้อยของพวกเรา ผู้คนภายในห้องล้วนสงบปากคำเท่ากับยอมรับ เอียไข่ไถ่ถึงกับแย้มยิ้มออกมา ห่วงซี่เนี้ยถลึงตาใส่มันกระซิบถามว่า ท่านเบิกบานใจอันใด เอี้ยไข่ไถ่หุบปากลงในบัดดล กระทั่งยิ้มยังไม่กล้ายิ้มบุรุษที่เชื่อฟังวาจาเช่นมันกลับน้อยครั้งจะพบผ่าน เซียวจับอิดนึ้งอดลอบทอดถอนใจมิได้ทั้งนี้เพราะเขาทราบว่าบุรุษผู้หนึ่งหากเชื่อฟังวาจาสตรีเกินไป สตรีนางนั้นกลับรู้สึกว่ามันใช้การไม่ได้ เซียวจับอิดนึ้งไม่ว่าอยู่ร่วมกับผู้คนมากน้อยเท่าใดคล้ายกับมันอยู่โดดเดี่ยวทั้งนี้เพราะเขาเป็นคนนอกผู้หนึ่งตลอดกาล ไม่มีวันแบ่งสรรปันส่วนความหฤหรรษ์ของผู้อื่นตลอดกาล เขารักษาความเยือกเย็นไว้ตลอดกาลดังนั้นพบเห็นเลี่ยงเสียเปียเป็นบุคคลแรก เขาไม่รู้จักเลี่ยงเสียเปียและไม่เคยพบเห็นเลี่ยงเสียเปียมาก่อน แต่เขาทราบว่าคนที่เดินเข้ามาจากเบื้องนอกต้องเป็นเลี่ยงเสียเปียแน่นอน ทั้งนี้เพราะเขาไม่เคยเห็นผู้ใด มีท่าทางสุภาพถึงเพียงนี้ แต่ในความสุภาพยังแฝงลักษณะราศีอันสูงสง่าสุดอาจเอื้อมชนิดหนึ่ง ในโลกมีวีรบุรุษที่งามสง่ามากมายมีนักศึกษาที่สุภาพเรียบร้อยมากหลาย มีทายาทตระกูลใหญ่ที่โดดเด่นอยู่หลากหลาย ทั้งยังมียอดยุทธที่สร้างชื่อลือเลื่องตั้งแต่เยาว์วัยอีกหลากหลาย แต่ไม่มีผู้ใดสามารถเปรียบเทียบกับผู้ที่เดินเข้ามาในตอนนี้ได้ มาดว่าไม่ว่าผู้ใดก็บอกไม่ถูกว่า มันผิดแผกแตกต่างกับผู้อื่นที่ใด แต่ขอเพียงมองดูแวบหนึ่งจะเห็นว่าไม่เหมือนใครจริง เตี่ยบ้อเก๊กความจริงก็เป็นบุคคลอันโดดเด่นบุคลิกของมันเคยเป็นที่ลุ่มหลงของเพศตรงข้าม หากว่ามันร่วมทางกับผู้อื่นลักษณะราศีของมันมักดึงดูดความสนใจของผู้คน แต่ยามนี้เตี่ยบ้อเก๊กเดินเข้ามาพร้อมกับคนผู้นี้ เซียวจับอิดนึ้งถึงกับมองไม่เห็นเตี่ยบ้อเก๊ก ที่เตี่ยบ้อเก๊กสวมใส่ต้องเป็นเสื้อผ้าที่เป็นเนื้อแพรสูงค่าตัดเย็บอย่างรัดรูป ข้าวของที่พกพาติดตัวก็ผ่านการคัดเลือกโดยละเอียดทุกชิ้นล้วนเหมาะสมกับศักดิ์ฐานะของมันทำให้ผู้คนไม่รู้สึกว่ามันยากไร้และไม่เห็นว่ามันจงใจอวดโอ่ ในยุทธจักรมีบุคคลที่พิถีพิถันเช่นเตี่ยบ้อเก๊กไม่มากนัก แต่ยามนี้ มันเดินเข้ามาพร้อมกับคนผู้นี้ถึงกับคล้ายเป็นผู้ติดตามของคนผู้นี้ก็มิปาน คนผู้นี้หากไม่ใช่เลี่ยงเสียเปียะ ในโลกยังมีผู้ใดที่อาจเป็นเลี่ยงเสียเปียะ เลี่ยงเสียเปียะหากไม่ใช่บุคคลเช่นนี้มันก็ไม่ใช่เลี่ยงเสียเปียะแล้ว ปราดแรกของเลี่ยงเสียเปียะก็พบเห็นเซียวจับอิดนึ้งเช่นกัน มันก็ไม่รู้จักเซียวจับอิดนึ้งและไม่เคยพบเห็นเซียวจับอิดนึ้งมาก่อน ยิ่งคิดไม่ถึงว่าชายหนุ่มที่ยืนอยู่บนบันไดศิลาหน้าประตูห้องโถงในยามนี้คือเซียวจับอิดนึ้ง แต่เลี่ยงเสียเปียเพียงกวาดตามองแวบหนึ่ง ก็พบว่าชายหนุ่มผู้นี้มีส่วนผิดแผกแตกต่างกับผู้อื่นมากหลาย ที่แท้ผิดแผกแตกต่างที่ใด มันก็บอกไม่ถูกเลี่ยงเสียเปียคิดชมดูชายหนุ่มผู้นี้ให้มากกว่านี้ แต่มันไม่ได้ทำเช่นนี้ ทั้งนี้เพราะการสำรวจมองคนผู้หนึ่งเป็นเรื่องเสียมารยาทอย่างยิ่ง ในชีวิตเลี่ยงเสียเปียไม่เคยกระทำเรื่องเสียมารยาทต่อผู้ใดมาก่อน รอจนคนทั้งหมดพบเห็นเลี่ยงเสียเปียและเตี่ยบ้อเก๊ก ย่อมบังเกิดความปั่นป่วนคราหนึ่ง จากนั้นเตี่ยป้อเก๊กค่อยกราบพบซิมไทกุล ซิมไทกุลยังคงแย้มยิ้มแต่ในดวงตาปราศจากรอยยิ้มแม้แต่น้อยคล้ายพบว่าเรื่องราวไม่ถูกต้องแล้ว เตี่ยบ้อเก๊กกราบกรานแล้วกล่าวว่า ผู้เยาว์เร่งรุดมาสายรบกวนให้ฮูหยินรอนานโปรดให้อภัยด้วย ซิมไทกุลยิ้มพลางกล่าวว่าไม่เป็นไรมาสายย่อมดีกว่าไม่มาใช่หรือไม่ เตี่ยบ้อเก๊กรับคำคราหนึ่ง ซิมไทกุลกล่าวอีกว่า ตู้เซาเทียนไหเหลงจื้อกับเจ้าอินทรีแขนเดียวเล่า พวกมันไฉนไม่มาหรือไม่มีหน้ามาพบเรา เตี่ยบ้อเก๊กทอดถอนใจกล่าวว่า พวกมันไม่มีหน้ามาพบไทฮูหยินจริง ดวงตาของซิมไทกุลคล้ายเปลี่ยนเป็นเยาว์วัยกว่าเดิมทอประกายแวววับกล่าวว่า ดาบสูญหายไปแล้วใช่หรือไม่ เตี่ยบ้อเก๊กก้มศีรษะต่ำลงซิมไทกุลกล่าวอย่างเฉื่อยชาว่า ดาบสูญหายไปกลับไม่เป็นไรเกรงว่ากระทั่งผู้คนพลอยสาบสูญไปด้วย เตี่ยบ้อเก๊กก้มศีรษะต่ำกว่าเดิมกล่าวว่า ผู้เยาว์ไม่อาจแบกหน้ามาพบกับไทฮูหยินเป็นความสัตย์เพียงแต่ว่า ซิมไทกุลพลันยิ้มออกมากล่าวว่า เจ้าไม่ต้องอธิบายเราก็ทราบว่าภาระรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่เจ้า เมื่อเจ้าอินทรีแขนเดียวร่วมทางกับพวกเจ้ามันต้องแย่งชิงเป็นคนถือดาบเล่มนั้น ดังนั้นดาบยังคงสูญหายไปในเงื้อมือของมันแน่นอน เตี่ยบ้อเก๊กทอดถอนใจกล่าวว่า มาดแม้นเป็นเช่นนั้นผู้เยาว์ก็ยากปฏิเสธความผิดฐานเลินเล่อได้ หากไม่สามารถช่วงชิงดาบกลับมาผู้เยาว์ไม่อาจแบกหน้าพบกับสหายชาวบูลิมได้ ซิมไทกุลกล่าวว่า ผู้ที่สามารถช่วงชิงดาบจากเงื้อมือเจ้าอินทรีแขนเดียว ในโลกกลับมีอยู่ไม่กี่คน คนที่ช่วงชิงดาบเป็นใคร เป็นฮวงซี่เนีย ซิมไทกุลทวนคำว่าฮวงซี่เนีย นามนี้เรากลับเคยได้ยินมาฟังว่านางมีฝีมืออยู่ท่าสองท่า แต่อาศัยฝีมือท่าสองท่าของนางเกรงว่ายังไม่อาจช่วงชิงดาบจากมือเจ้าอินทรีแขนเดียวได้ เตียบ้อเก๊กกล่าวว่านางย่อมยังมีผู้ช่วยคนหนึ่ง เป็นผู้ใด เตี่ยบ้อเก๊กทอดถอนใจยาวเน้นเสียงที่ละคำว่า เซียวจับอิดนึ้ง ผู้คนในห้องโถงสมกับเป็นวินยูชน มาดว่าได้ยินข่าวคราวที่น่าตระหนกผึงเพียงนี้ กลับยังสามารถสะกดจิตระงับใจไม่แสดงท่าทีแตกตื่นผิดหวังออกมา กระทั่งคนกล่าววาจาสักคนก็ไม่มีทั้งนี้เพราะในช่วงเวลาเช่นนี้ไม่ว่ากล่าวว่ากระไรต้องสร้างความลำบากใจแก่เตี่ยบ้อเก็ก วินยูชนย่อมไม่สร้างความลำบากใจแก่ผู้คน ผู้ที่มีสีหน้าตื่นเต้นสงสัยมีเพียงสองคน หนึ่งคือเอี้ยไคไถ่หนึ่งคือฮวงซี่เนี้ย เอี้ยไคไถ่จับจ้องมองฮวงซี่เนี้ยฮวงซี่เนี้ยกลับจับจ้องมองเซียวจับอิดนึ้ง นางย่อมประหลาดใจยิ่งนางทราบดีว่าที่สูญหายไปไม่ใช่ดาบล่ากวางที่แท้จริง อย่างนั้นดาบที่แท้จริงไปที่ใดแล้ว เมื่อได้ยินชื่อเซียวจับอิดนึ้งซิมไทกุลค่อยขมวดคิ้วพึมพำว่า เซียวจับอิดนึ้งเซียวจับอิดนึ้ง ระหว่างนี้เราไฉนได้ยินแต่ชื่อคนผู้นี้คล้ายกับว่าเรื่องเลวร้ายในโลกล้วนถูกมันกระทำจนหมดสิ้น นางพลันยิ้มออกมากล่าวอีกว่า เราผู้เฒ่ากลับต้องการพบคนผู้นี้ คนผู้หนึ่งสามารถกระทำเรื่องเลวร้ายมากมายปานนี้กลับไม่ง่ายนัก หลีกังปั้นหน้าเคร่งเครียดกล่าวว่า คนผู้นี้หากไม่กำจัดยุทธจักรยากสงบลงได้จะช้าเร็วต้องมีสักวันที่ผู้เยาว์จะปลิดศีรษะของมันมาส่งมอบต่อไทฮูหยิน สิมไทกุลไม่แยแสสนใจมันกลับกล่าวว่า ชื่อแชติ้งเจ้าต้องการศีรษะของเซียวจับอิดนึ้งหรือไม่ ชื่อแชติ้งขบคิดแล้วกล่าวหลีเฮียกล่าวไม่ผิดคนผู้นี้หากไม่กำจัดยุทธจักรยากสงบลงได้ สิมไทกุลไม่รอให้มันกล่าวจบก็กล่าวอีกว่าหลิวเสกแชร์เจ้าเล่า หลิวเสกแชร์กล่าวว่า ผู้เยาว์คิดพิสูจน์ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงกับคนผู้นี้มานานแล้ว สิมไทกุลกวาดตาไปยังเลี่ยงเสียเปียะกล่าวว่า เจ้าเล่า เลี่ยงเสียเปียยิ้มเล็กน้อยไม่ตอบคำ ซิมไทกุลสั่นศีรษะพึมพำว่า เด็กผู้นี้ดีพร้อมทุกด้านเพียงแต่ไม่ชมชอบกล่าววาจา พวกเจ้าเชื่อหรือไม่มันมาเป็นแขกของหมู่บ้านตระกูลซิมครึ่งค่อนเดือนเราไม่ได้ยินมันกล่าววาจาเกินสิบประโยค เอี้ยไข่ไถ่อ้าปากขึ้นแต่แล้วหุบปากลงในบัดดล ซิมไทกุลกล่าวถามว่า เจ้าคิดกล่าวกระไรก็บอกมาหรือว่าเจ้าคิดลอกเลียนเลี่ยงเสียเปียด้วย เอี้ยไข่ไถ่ลอบชำเลืองมองห่วงซี่เนี้ยแวบหนึ่งกล่าวว่า ผู้เยาว์เห็นว่าบางครั้งไม่กล่าววาจายังดีกว่ากล่าววาจา ซิมไทกุลหัวร่อออกมากล่าวว่าอย่างนั้นเจ้าเล่าเจ้าใช่คิดฆ่าเซียวจับอิดนึ้งหรือไม่ เอี้ยไข่ไถ่กล่าวว่า คนผู้นี้มีชื่ออื้อฉาวไม่ว่าผู้ใดสามารถกำจัดมันจะมีชื่อระบือลือลั่นผู้เยาว์ย่อมมีความคิดเช่นนี้เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าเป็นอย่างไร เอี้ยไคไถ่ก้มศีรษะฝืนยิ้มกล่าวว่าเกรงว่าผู้เยาว์ยังไม่ใช่คู่มือของมัน ซิมไท้กุนหัวรอบพลางกล่าวว่า ประเสริฐยังคงเป็นเจ้ากล่าววาจาตามความสัตย์ เราผู้เฒ่าชมชอบบุคคลที่เรียบร้อยสัตย์ซื่อถือมั่นเช่นนี้ น่าเสียดายที่เราไม่มีหลานสาวคนที่สองยกให้กับเจ้า ใบหน้าเอี้ยไคไถ่แดงฉานในบัดดล ไม่กล้ากวาดมองไปทางด้านฮวงซี่เนี้ยฮวงซี่เนี้ยมีสีหน้าอย่างไรมันสามารถคาดเดาออกได้ สายตาของซิมไท้กุนวกกลับมาที่หลีกังกล่าวอย่างเฉื่อยชาว่า เจ้าดูมีผู้คนมากมายปานนี้ต้องการศีรษะของเซียวจับอิดนึ้งเจ้าคิดปลิดศีรษะของมันมาส่งมอบต่อเราเกรงว่าไม่ง่ายนัก ฮวงซี่เนี้ยจับจ้องมองเซียวจับอิดนึ้งกล่าวว่า ท่านมีความรู้สึกอย่างไร เซียวจับอิดนึ้งกล่าวว่า เราเบิกบานใจยิ่งฮวงซี่เนี้ยอุทานว่าเบิกบานใจท่านยังรู้สึกเบิกบานใจ เซียวจับอิดนึ้งยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า เรากลับยังไม่ทราบว่าศีรษะของเรามีค่าถึงเพียงนี้ ไม่เช่นนั้นคงส่งเข้าโรงจำนำไปแต่แรกแล้วฮวงซี่เนี้ยก็หัวร่อแล้ววิการเงียบสงบเสียงหัวร่อของนางสดใสดุจระฆังเงิน นี่เป็นสวนหลังของหมู่บ้านตระกูลซิมแขกเหรื่อทุกคนล้วนมีห้องพักหลังหนึ่ง ผู้ที่มายังหมู่บ้านตระกูลซิมหากไม่ยอมพักอยู่คืนหนึ่งใหญ่ไม่ใช่ไม่ให้เกียรติแก่ซิมไท้กุนเกินไป เสียงหัวร่อของฮวงซี่เนี้ยชะงักลงโดยเร็วขมวดคิ้วกล่าวว่าที่พวกเราช่วงชิงมาเป็นดาบปลอมเล่มหนึ่งชัดๆแต่พวกมันพานบอกว่าเป็นดาบแท้จริงท่านเห็นว่าเรื่องนี้ใช่น่าประหลาดหรือไม่ เซียวจับอิดนึ้งตอบว่าไม่น่าประหลาดฮวงซี่เนี้ยกล่าวว่าไม่น่าประหลาดท่านทราบว่าดาบแท้จริงอยู่ที่ใด ดาบแท้จริง เขากล่าวเพียงสามคำก็ปิดปากลง ทั้งนี้เพราะเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของคนผู้หนึ่งเดินมาทางด้านนี้เขาทราบว่าต้องเป็นเอี้ยไคไถ่ มีแต่เสียงฝีเท้าของวินยูชนจึงหนักหน่วงถึงเพียงนี้ วินยูชนต้องไม่ย่องเข้ามาแอบฟังคำสนทนาของผู้อื่นฮวงซี่เนี้ยขมวดคิ้วเข้าหากันพึมพำว่า วิญญาณไม่ยอมผุดเกิดมาอีกแล้ว นางหมุนตัวไปถลึงตาใส่เอี้ยไคไถ่ซึ่งเพิ่งมาถึงกล่าวเสียงเย็นชาว่า ท่านใช่ต้องการให้ข้าพเจ้าขอบคุณท่านหรือไม่ เอี้ยไคไถ่ดิ้นรนจนหน้าแดงฉานกล่าวว่า ข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่มีเจตนาเช่นนี้ฮวงซี่เนี้ยกล่าวว่า ข้าพเจ้าความจริงสมควรขอบคุณท่านเมื่อครู่ถ้าท่านเปิดโปงว่าข้าพเจ้าคือฮวงซี่เนี้ยคนเหล่านั้นต้องไม่ปล่อยปละละเว้นข้าพเจ้าแน่นอน เอี้ยไคไถ่กล่าวว่า ข้าพเจ้าใหญ่ต้อง ต้องมงบอก ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า พวกมันไม่ใช่บอกว่าข้าพเจ้าเป็นโจรขโมยดาบหรอกหรือ เอี้ยไข่ไถ่ยกมือปาดเหงื่อกล่าวว่า ข้าพเจ้าทราบว่าท่านไม่ใช่ ห่วงซี่เนี้ยกล่าวถามว่าท่านทราบได้อย่างไร ทั้งนี้เพราะ ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าเชื่อถือท่าน ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า ท่านไฉนเชื่อถือข้าพเจ้า เอี้ยไข่ไถ่ปาดเหงื่ออีกครากล่าวว่า ไม่เพราะเหตุใดข้าพเจ้าเพียงเพียงเชื่อถือท่าน ห่วงซี่เนี้ยมองดูมันมองดูใบหน้าสี่เหลี่ยมสีหน้าที่สัตย์ซื่อของมันดวงตาอดเปียกชุ่มเล็กน้อยมิได้ ต่อให้นางเป็นมนุษย์ท่อนไม้ก็มีช่วงเวลาที่ตื้นตันใจ พริบตานั้นนางแสดงออกซึ่งน้ำใสใจจริงอดกุมมือเอี้ยไข่ไถ่ไว้ไม่ได้กล่าวเสียงนุ่มนวลว่า ท่านเป็นคนดีผู้หนึ่งจริงๆ ดวงตาของเอี้ยไข่ไถ่ก็พลอยเปียกชุ่มตะกุกตะกักว่า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ดีเกินไป ข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ไม่เลวเกินไป ข้าพเจ้า ห่วงซี่เหนียแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่า ท่านเป็นวินยูชนผู้หนึ่งจริงๆและก็เป็นตัวโง่งมตนหนึ่งจริงๆนางพลันฉุกคิดถึงเซียวจับอิดนึ้งดังนั้นคลายมือจากการยึดกุมเหลียวหน้าไปกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ท่านเห็นว่ามัน รอยยิ้มของนางพลันชะงักค้าง ทั้งนี้เพราะเซียวจับอิดนึ้งไม่ได้อยู่ที่ด้านหลังของนางแล้ว เซียวจับอิดนึ้งหายสาบสูญไปแล้วห่วงซี่เนี้ยตะลึงลานชั่วขณะค่อยกล่าวว่าเขาเล่าท่านเห็นเขาไปที่ใดหรือไม่ เอี้ยไข่ไถ่ตะลึงลานถามว่า ผู้ใด ทั้งตีของข้าพเจ้าท่านไม่ได้พบเห็นเขา เอี้ยไข่ไถ่ตอบว่าไม่ไม่พบเห็น ห่วงซี่เนี้ยร้องว่า หรือว่าท่านเป็นคนตาบอดผู้หนึ่งเขาเป็นบุรุษใหญ่โตปานนั้นท่านมองไม่เห็นหรือ เอี้ยไข่ไถ่กล่าวว่า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่พบเห็นจริงๆข้าพเจ้าเพียงเพียงเห็นแต่ท่าน ห่วงซี่เนี้ยขยี้เท้ากล่าวว่า ท่านผู้นี้เป็นตัวโง่งมจริงๆ โคมไฟภายในห้องยังจุดสว่างไสว ห่วงซี่เนี้ยเพียงหวังว่าเซียวจับอิดนึ้งกลับมาในห้องพักแล้วแต่ก็ไม่กล้ามั่นใจ ทั้งนี้เพราะนางเข้าใจตัวเซียวจับอิดนึ้งเป็นอย่างดี นางทราบว่าเซียวจับอิดนึ้งจะสาบสูญไปได้ทุกเมื่อ เซียวจับอิดนึ้งสาบสูญแล้วจริงๆ ภายในห้องไม่มีผู้คนแม้แต่เงาใต้เชิงเทียนทับกระดาษแผ่นหนึ่งคราบหมึกบนกระดาษยังไม่แห้งสนิทเขียนด้วยลายมือที่ประหลาดพิกลของเซียวจับอิดนึ้งมีข้อความว่า รีบแต่งให้กับมันเถอะ ไม่เช่นนั้นท่านต้องสำนึกเสียใจภายหลังเรากล้ารับประกันในชีวิตท่านไม่อาจเสาะพบบุคคลที่ดีต่อท่านยิ่งกว่ามันอีก ห่วงซี่เนี้ยขบกามกรอดกระทั่งขอบตาก็แดงก่ำกล่าวอย่างขุ่นแค้นว่า ตัวบัดซบเจ้าเดียรัจฉานไม่อาจนับเป็นผู้คนได้ เอี้ยไข่ไถ่ที่ติดตามเข้าห้องยิ้มประจบกล่าวว่า มันไม่ใช่เป็นทั้งตีของท่านหรอกหรือท่านไหนเลยด่าว่ามันเช่นนี้ได้ ฮวงซี่เนี้ยกระโดดปราดขึ้นร้องดังๆว่า ผู้ใดว่ามันเป็นทั่งตีข้าพเจ้าท่านพบเห็นผีสางหรือไร เอี้ยไข่ไถ่ร้อนรุ่มจนปาดเช็ดเหงื่อเป็นพันละวันกล่าวว่า มันไม่ใช่ทั่งตีของท่านมันเป็นอะไร ห่วงซี่เนี้ยกล้ำกลืนน้ำตาไม่ให้ไหลหลั่งกล่าวว่า มันมันก็เป็นตัวโง่งมตนหนึ่ง